เขียนยากแต่ว่า
เมื่อกี้อาจารย์ถามว่าใครดู PowerPoint ไปแล้วบ้าง
ยังค่ะ
เพิ่งเห็นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่มันไม่แจ้งเตือน เขียนได้ใช่ไหม
จึงในปากกา
นั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมกัน
เออเอาเงินนะไม่ใช่
แม่
อืม
เรา
เขียนยากนะ
หาไม่เจอหรือว่าสงสัยอะไรหรือเปล่าไม่มีเสียงยุกยิกยุกยิก
เหนื่อยละ
มีอะไรหรือเปล่าถามอาจารย์ได้นะ
ไม่แน่ใจ
เจอไหม
เจอแล้ว
มีคนยังไม่เข้าคลาสรูมไหมสแกนกันยัง นะเข้าไปนะคะ
เขียนได้เขียนได้
เดี๋ยว มันจะมีเดี๋ยวอาจารย์สอนสาธิตด้วยวันนี้แล้วก็ให้พวกเราฝึกเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะโพสต์วิดีโอที่ของจุฬานะรู้สึกที่เขาทำบันทึกไว้เผื่อว่าเราไปทวนดูนะคะเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกเนาะของเราเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
มันจะฝึกค่อนข้างห่างกันกับวิชาที่เรียนนะคะ
มันกินไม่ได้ว่าอะไรนะ
ทีนี้สัญญาณชีพนะคะ ชีพคืออะไรคะเรารู้จักชีพไหม ชีพเป็นใคร
ชีพจร
ทำไมมันไม่ไปอ่ะ สัญญาณแปลว่าอะไรฮะ
เตือนไม่
สัญญาณคืออะไรคะ มีคนมาไหมเนี่ย <laughs> ทำไมเงียบจัง สัญญาณคืออะไรลูก ทำไมอาจารย์เปิดอะไรไม่ติดเลยอ่ะ สัญญาณแปลว่าอะไรคะ การมีชีวิตใช่ไหมคะชีพคืออะไรคะ สัญญาณคืออะไร สัญญาณคือสัญลักษณ์ใช่ไหมชีพคือชีวิตใช่ไหมคะ สัญญาณชีพคืออะไรคะ
ยังมีชีวิต
เป็นตัวบ่งบอกว่า
ยังมีชีวิต
ฉันยังไม่ตายนะคะ ยังมีชีวิตอยู่ ถึงจะหลับไปบ้างนะคะ
ผมรู้
หลังกินข้าวก็อาจจะแบบเป็นไงคะ
ชีพชีพแปลว่าอะไรวะ
สลึมสลือ
ชีพนะ
ทำไมมันดูหงอยๆจังอะ
ไม่รู้อะ
จะกลับบ้านหรือว่ายังไง ไม่นะ เพราะว่าเพิ่งกลับมานะ สัญญาณชีพมีกี่ตัวคะมาช่วยกันเรียนช่วยกันเรียนอ่านมาตอบก็ได้จะได้ช่วยกัน เปิดไม่ไปเลยอะ สัญญาณชีพมีกี่ตัวเอ่ย
สามสี่ มีสี่
สี่ตัว โอเคมีอะไรบ้างคะ
อุณหภูมิชีพจรการหายใจเอา แล้วกลับมาเลย
อะไร
มันไม่อ่ะ
โกรธแค้นอะไรกันหรือเปล่า ทีนี้อาจารย์บอกว่าสัญญาณชีพเนี่ยมันหมายถึงว่า แสดงถึงการมีชีวิตมี4ตัวนะคะ ทีนี้ทั้ง4ตัวเนี่ยมันเป็นตัวแทนของการทำงานของอวัยวะนะคะ ทำไมไม่มา อวัยวะที่สำคัญในร่างกายตัวแรกอุณหภูมิ เราเรียนสรีระกับ กายวิภาคมาแล้ว ศูนย์ควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ไหนจ๊ะ เปิดไม่ติดเลยอ่ะ อยู่ที่ไหนคะ ช่วยกันตอบช่วยกันตอบ รู้ไหมคิดว่าอยู่ที่ไหนคะ
อากาศ ใจก็ได้ ฮะใจก็ได้ หลวงพ่อวัดก็อุณหภูมิ
No signal คืออะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรที่ดับจัง
ต้องการ
ไม่ใช่ได้ ไม่ใช่ช่างไม่ใช่เกิดอะไรนะ
อยู่ที่สมองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมองเรามีความผิดปกติอุณหภูมิจะผิดปกติไหม
ผิด
ผิดปกติใช่ไหมคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราเคยได้ยินไหมคำว่ามีไข้ มีไข้เคยได้ยินไหมคะ พบในโรคไหนบ้างคะ พบในโรคอะไรบ้าง
ไข้หวัด
ไข้หวัด ไข้หวัดนี่มีเชื้อหรือไม่มีเชื้อคะ
มีค่ะ
มีเชื้อ แล้วมีไข้ในโรคไหนอีกบ้างคะ
ไข้เลือดออก
อะไรนะ โควิดหัวเราะเป็นแล้ว
ไข้เลือดออก
โควิดมีเชื้อไหมคะ
มี
มีเชื้อมีโรคอะไรอีกไหมคะที่เรารู้จัก
ไข้เลือดออก
ไข้เลือดออกมีเชื้อไหม
มี
มีดังนั้นสรุปว่าภาวะมีไข้แสดงถึงภาวะ
ลมพายุค่ะมาก
การติดเชื้อ การติดเชื้อใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราวัดไข้แล้วคนไข้มีไข้สูงเนาะ แสดงว่ามีการติดเชื้อแล้วแหละ นะ ออกมาสักที เหมือนจะต้องกราบไหว้นะคะ
น้องเราไม่เป็นที่อยู่แล้ว
แล้วก็จิ้มไม่ติดอีก เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามีไข้สูงเรา question mark ไว้เลยว่า น่าจะติดเชื้อ ทีนี้ เมื่อกี้ถ้าโควิดเนี่ยติดเชื้อของระบบไหนคะ ทางเดินหายใจอาการมันเป็นยังไง
เจ็บคอ
อาการมีอะไรบ้างคะ
เจ็บคอ
เจ็บคอ อะไรอีก หอบไอใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นโรคติดเชื้อของระบบทางเดินหายใจ อาการมันจะแสดงออกทางไหนคะ ทางระบบทางเดินหายใจที่ผิดปกติถูกต้องไหม
ถูก
เพราะฉะนั้นการหายใจจะผิดปกติได้ไหมในโควิด
ได้
ได้ คนไข้จะหอบเหนื่อยใช่ไหมที่เพื่อนบอก เพราะฉะนั้นวันนี้ ตัวหายใจเอง เมื่อกี้เราพูดถึงตัวไข้ อันนี้เรายกเคสตัวอย่างมาว่าเป็นโควิดใช่ไหมคะ เรื่องโควิดเนี่ยอันที่หนึ่งเรื่องของไข้ละ อันที่สองเมื่อกี้เราโยงมาได้เรื่องของการหายใจ ทีนี้เราก็ต้องรู้ว่าหายใจปกติมันเป็นยังไง ลองดูซิเพื่อนหายใจยังไง <laughs> ยังหายใจอยู่ไหม
ตุกตุก
<laughs> หายใจผิดปกติเป็นยังไงคะ
เต้นเร็ว
เร็ว แล้วมียังไงอีก
เต้นช้า
<laughs> อะไรเต้นช้าเราหายใจ อาจารย์ยังเปิดไม่ได้เลยเนี่ย แล้วมีอะไรอีกคะ เวลาหายใจเราใช้อะไรบ้างคะ ปอดใช่ไหม ใช้อะไรอีกคะ
เนาะ
ระบบทางเดินหายใจมีอะไรบ้าง จมูก แล้วมันมี ถ้าตอบให้เข้าหลักการก็มีทางเดินหายใจส่วนบนกับทางเดินหายใจส่วนล่าง มันติดเชื้อถ้าลงปอดก็คือลงสู่ส่วนล่างใช่ไหมคะ อาการจะรุนแรงไหม
รุนแรง
รุนแรง เพราะฉะนั้นคนไข้อาจจะมีหายใจเหนื่อยมาก หายใจหอบ เวลาคนหอบเป็นยังไงคะ มันรู้แล้วว่าเร็วอะ ตอบไปแล้วมันมีอย่างอื่นไหม เวลาหอบเป็นไงคะ
เหนื่อย
เหนื่อย โอ้อาจารย์เหนื่อยมาก <laughs> เราใช้กล้ามเนื้ออะไรในการหายใจคะ
กล้ามเนื้อหัวใจ
กล้ามเนื้อหัวใจเหรอ ใช้ในการหายใจ แล้วกล้ามเนื้ออะไรอีกคะ กล้ามเนื้อระหว่างซี่โครง เพราะฉะนั้นเวลาหายใจหอบ กล้ามเนื้อพวกนี้จะเคลื่อนไหวเร็วไหม
เร็ว
เราเคยหอบไหม
ไม่เคยค่ะ
คุณเคยวิ่งไหม
เคยค่ะ
หอบไหม
หอบ
ตัวโยนไหม
ฮะ
หายใจตัวโยนไหม กล้ามเนื้อระหว่างซี่โครงและกล้ามเนื้อกระบังลมจะเป็นไงคะ หดและขยายตัวแรง เราเรียกว่าหายใจแรง หายใจลำบาก คือคนปกติอะถ้าไม่วิ่ง ไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรเลย แต่เป็นโรคแล้วก็หายใจแบบหอบอย่างนั้นอะถือว่าปกติไหม
ไม่ปกติ
ไม่ปกติใช่ไหมคะ หายใจอุณหภูมิ แล้วก็ อีกตัวถัดไปก็คือชีพจรใช่ไหมคะ ชีพจรแสดงถึงการทำงานของอะไรคะ ไม่กดไม่ไปเลยอ่ะ ชีพจรแสดงถึงการทำงานของอะไรคะ หัวใจ หัวใจทำงานยังไงคะปกติ
ในเวียน
ระหว่างที่อาจารย์ <laughs> มันเป็นปัญหาอะไรเนี่ยพอดีกาแฟมันหกใส่อาจารย์ไม่รู้ มันรวนไปหรือยัง <laughs> เดี๋ยวนะขอ หัวใจยังไงคะหัวใจทำงานยังไงคะปกติ หัวใจทำงานยังไงเอ่ยสรีรวิทยากายวิภาคมันสัมพันธ์กับ วิชาปฐมพยาบาลการรักษาโรคนะสำหรับกายวิภาคอาจารย์ก็เลยจะทวนแล้วก็ พยายามให้มันสอดคล้องให้มันต่อเนื่องมาก็เลยถามเนาะ ชีพจรเป็นไงคะ ชีพจรแสดงถึงการทำงานของหัวใจอะตอบมาอาจารย์ถามว่าแล้วหัวใจทำงานยังไงอะปกติ มันทำงานยังไงคะ สูบฉีด สูบฉีดอะไรสูบฉีดเลือด มันสูบฉีดเลือดได้เพราะอะไรอะคะ มันมีการบีบตัวใช่ไหม หัวเราะเลย สูบฉีดเลือดเป็นหน้าที่แต่ลักษณะการทำงานคือมันบีบตัวและคลายตัว หัวใจบีบตัวกลายเป็นค่าความดันโลหิตตัวบน หัวใจห้องล่าง ซ้ายบีบตัวเป็นค่าความดันโลหิตตัวบน หัวใจห้องล่างขวา ห้องล่างซ้ายพูดผิดคลายตัวกลายเป็นค่าความดันโลหิตตัวล่าง และการที่หัวใจมันบีบตัวเนี่ยเลือดมันจะออกมาเป็นระลอกไหมคะ ออกมาไหม
อก
ออกมาจากหัวใจเป็นระลอกไหม
อก
ออกมาแล้วมันออกมาตามหลอดเลือดแล้วก็ ถ้าเราเอามือไปจับที่เส้นเลือดแดงเนี่ย พอหัวใจปั๊มทีมันเหมือนคลื่นมาหนึ่งครั้ง เราก็จะจับชีพจรได้ ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าหัวใจเต้นเร็วชีพจรจะเร็วไหม
เร็ว
เร็วนะคะ แล้วเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าหัวใจทำงานเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นค่าความดันโลหิตด้วยหัวใจห้องล่างซ้ายบีบตัวกลายเป็นค่าความดันตัวบน หัวใจห้องล่างขวา ห้องล่างซ้ายคลายตัวเป็นค่าความดันตัวล่าง ถูกต้องไหมคะ ความดันเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดขึ้นได้ยังไงเกิดจากการทำงานของหัวใจที่มันบีบตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เปิดไม่ได้สักทีนะ ทำไมไม่ไปอ่ะ ทีนี้ตัวของค่าความดันโลหิตอาจารย์ชอบเปรียบหัวใจเหมือนกับปั๊ม รู้จักปั๊มไหมคะ ปั๊มน้ำอ่ะนะคะ ปั๊มน้ำมันทำหน้าที่สูบน้ำใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับหัวใจที่สูบเลือด ปั๊มน้ำสูบน้ำออกไปทางท่อ อาจจะเป็นท่อแป๊บ หรือว่าสายยางใช่ไหมคะมันผ่านก๊อกไปที่สายยาง สมมุติว่าสายยางเป็นเส้นเลือด เส้นเลือดพอมันตากแดดตากฝนอายุนานเข้ามันเป็นไงคะ ไอ้แป๊บน้ำนะมันเป็นไงมันแข็งตัวไหม
แข็ง
แข็งตัวความยืดหยุ่นมันน้อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเปรียบกับในโรคนะคะคนไข้ที่เป็นเบาหวานความดันเนี่ยหลอดเลือดก็จะแข็งตัวเหมือนกับแป๊บน้ำนั่นแหละ แล้วพอแข็งตัวแล้วมีไขมันมาเกาะ ในหลอดเลือดด้วยหลอดเลือดจะแคบลงไหมคะ
แคบลง
แคบลงถ้ามันแคบลงแรงดันมันจะสูงหรือมันต่ำ
ต่ำ
สมมติว่าเป็นแป๊บน้ำแล้วเราบีบ แรงดันสูงหรือต่ำเราบีบให้รูมันแคบลงน้ำไปไกลไหม
ไม่ไกล
ไปไกลความดันสูงไหม
สูง
สูง <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าไขมันมาเกาะเส้นเลือดเยอะมันเป็นอะไรคะ
ความดันสูง
ความดันเลยสูงง่ายๆเลยเหมือนกับว่าเรา กินไม่เหมาะสมมาสักพักหนึ่งกินข้าวแป้งเยอะกินพวกไขมันทรานเยอะสุดท้ายมันก็ไม่ว่าเราจะกินแป้งกินอะไรมันก็เปลี่ยนเป็นไขมันไปเกาะที่หลอดเลือดหลอดเลือดเล็กความดันตอนแรกก็ไขมันโชว์ขึ้นก่อนว่าไขมันสูงพอสักพักหนึ่งก็กลายเป็นโรค ความดันโลหิตสูงใช่ไหมคะ เห็นไหมกายวิภาคมันก็จะสัมพันธ์กับการบำบัดโรคและก็ในการที่จะวัดสัญญาณชีพเนี่ยมันก็ต้องเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ใช่เราวัดเป็นอย่างเดียวแต่เราแปลค่าไม่ได้หรือว่าวิเคราะห์โรคไม่ได้ อันนี้อาจารย์เกริ่นก่อน เปิดไม่ได้สักทีทำยังไงดีอะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อาจารย์มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
อ๋อ โอเค นึกภาพออกไหมคะอันนี้อาจารย์เชื่อมโยงพอหนูรู้ว่ากายวิภาค ปกติมันเป็นยังไงอ่ะแล้วพอมันผิดปกติเราก็หมายความว่ามันเป็นโรคหนูก็จะรู้ว่าถ้าตรวจแล้วมันจะต้องเจออะไรบ้างใช่ไหมคะอันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องเจอนะคะ ทีนี้ ตัวความดันโลหิตนะคะ โรคที่เราคุ้นเคยดีก็คือความดันโลหิตสูงใช่ไหมคะ ความดันโลหิตสูงเนาะ ความดันต่ำมีไหม
มี
มีในกรณีไหนได้บ้างคะ
แน่นอน
<laughs> อาจารย์คะหนูตอบได้แต่มีไม่มีใช่ไม่ใช่ <laughs> หนูอธิบายต่อไม่ได้ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวนะอาจารย์จะต้องใช้ โปรแกรมสำหรับบันทึก เพื่อที่จะให้เพื่อนได้เรียนด้วย มันอยู่ตรงไหนแล้วล่ะ แป๊บนึงนะคะ เราไม่ได้เชื่อม iPad นี่นา
ไม่ไหว
ทีนี้ ตัวค่าความดันโลหิต เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงไหนแล้วนะเผื่ออาจารย์
โลหิตต่ำ
โลหิตต่ำเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
ขาดสารอาหาร
ขาดสารอาหารทำให้ความดันต่ำเหรอ
เครียด
อาจจะ
นอนน้อย
ทำไมมันถึงเกิดได้อะ
นอนน้อย นอนน้อยนี่คือนอนน้อยนะ
น้อยความดันน่าจะสูงนะคะ
เอา
ขาดสารอาหารแล้วความดันต่ำเลยเหรอ
เครียด
คือต้องขาดจนตายอ่ะพอใกล้ตายแล้วความดันถึงจะต่ำ
เครียดค่ะ
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือ ในกรณีที่เสียเลือดใช่ไหม ถ้าเรามีอุบัติเหตุเราเสียเลือดนะคะ มันก็จะมีค่าความดันต่ำเพราะว่า ตัวความดันนี้มันเกิดจากอะไรคะ มันเกิดจาก ตัวเลือดเนี่ยมันไปกระทบกับหลอดเลือดหัวใจบีบตัวมาแล้วเลือดนี่ไปกระทบกับหลอดเลือดปั๊มน้ำสูบน้ำมาใช่ไหมคะแล้วน้ำเนี่ยมันไปดันสายยางทำให้เกิดแรงดัน เห็นไหมคะถ้าเราหรี่น้ำลงเนี่ยน้ำออกน้อยไหม
น้อย
แรงดันมันต่ำไหม
ต่ำ
เพราะฉะนั้นถ้าความดันต่ำเลือดไปเลี้ยงดีหรือไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีแต่ถ้าความดันสูงก็ไปเลี้ยงดีสิถ้าอย่างนั้นเลี้ยงดีไหมถ้าความดันสูง ไม่มาก มันตีบ แรงดันมันแรงแต่ว่าปริมาณมันน้อย ในคนไข้ที่เป็นเบาหวานหรือว่าความดันโลหิตถ้าเราไปจับชีพจรส่วนปลายที่เท้าอ่ะ มันจะมีความเบามากเพราะว่าเป็นไงคะ มันระยะทางห่างจากหัวใจเยอะแล้วก็มันมีแรงต้านเยอะ นะคะถ้าเทียบกับชีพจรที่มือชีพจรที่มือเนี่ยจะเต้นแรงกว่า คือพยายามจะทำสอนออนไลน์ด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ Windows Capture โอเค มันแห้งๆอ่ะ คอมอาจารย์น่าจะไปสู่สวรรค์แล้ว
ดับไปแล้ว
คือกลัวว่าคนที่ขาดอาจจะไม่ได้เรียน <laughs> Windows Capture
อืม
อ่ะ มีความพยายามสูงมาก
ตอนนี้อ้างไว้มีดีจ้าเลยนะ
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้ว แล้วอาจารย์จะย่อหน้ายังไงเอาแล้วทำไมมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ <laughs> พอจะทำบันทึกแล้วมันไม่ต่ออันนู้นน่ะ ขึ้นมาขึ้นมา ทำไม no signal ล่ะ เอาแล้วเราเรียนของเราดีกว่านะบันทึกไม่ได้แล้ว เอาทีนี้ก็หายหมดเลย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออ อะ อะไรอ่ะ นี่ยังดีๆอยู่เลย
ทำงาน
No signal เราดูไปในนั้นได้ไหม เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเปิดไปเรื่อยๆเราดูใน <laughs> มือถือไปโทษที ทำไมไม่ได้ก็ไม่รู้ ไม่น่าจะเกี่ยวคอมนะเพราะคอมมันก็ยังเปิดติดอยู่อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ปิดใหม่หมดเลยนะคะ นะ โอเค ทีนี้ตัว สัญญาณชีพเนี่ย เราพูดไปหมดละอาจารย์เกริ่นนำไปหมดแล้วนะมี4ตัวใช่ไหมคะสัญญาณชีพเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกการทำงานของอวัยวะที่สำคัญของร่างกาย อ่ะเราพูดกันไปแล้วนะคะชีพจรกับความดันโลหิตบ่งบอกถึงการทำงานของหัวใจใช่ไหมคะ ถ้าชีพจรหรือความดันโลหิตผิดปกติเนี่ยเราไปตรวจอะไรต่อคะ เราไปตรวจอะไรต่อคะ สองคนข้างหลังอ่ะ น่าจะกำลังคุยกันเรื่องของ <laughs> ชีพจรอยู่ <laughs> ยังไงคะ ถ้าชีพจรมีปัญหาหรือว่าความดันโลหิตมีปัญหาเราทำยังไงคะ เราบอกว่ามันทำหน้าที่ บอกชีพจรหรือว่าตัว ความดันโลหิตเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกการทำหน้าที่ของหัวใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจับแล้วมันผิดปกติวัดแล้วมันผิดปกติเราเป็นไงคะเราต้องไปตรวจอะไรคะ
ความดัน
ก็ต้องไปตรวจหัวใจเพราะว่าความดันโลหิตเนี่ยบอกความผิดปกติของการทำงานของหัวใจถูกต้องไหมคะ เราอาจจะต้องไปตรวจดูว่าหัวใจเนี่ยยังทำงานปกติไหมหรือว่าความดันโลหิตที่สูงเนี่ยมันมาจากความผิดปกติของหลอดเลือดเพียงอย่างเดียวนะ แต่ถ้าชีพจรผิดปกติเนี่ยแน่นอนเนาะแสดงว่าหัวใจเนี่ยทำงานผิดปกตินะ ถ้าชีพจรเร็วแสดงว่าหัวใจเต้นเร็วใช่ไหมคะ ถ้าเบาก็แสดงว่าหัวใจเนี่ยสูบฉีดเลือดน้อย นะคะ หายกันไปหมดเลย ทีนี้นะคะเราจะต้องเรียนรู้เรื่องของความสำคัญของสัญญาณชีพนะคะสไลด์ที่3ความสำคัญของสัญญาณชีพ อย่างที่เรายกตัวอย่างโควิดเนี่ย ถ้าติดเชื้อแล้วอุณหภูมิเนี่ย ของวันนี้เนี่ย 37.8 พอพรุ่งนี้มันเพิ่มขึ้นเป็น 40 มันรุนแรงขึ้นไหม รุนแรงขึ้นเพราะฉะนั้นสัญญาณชีพที่มันสูงที่มันเปลี่ยนแปลงบอกถึงความรุนแรงของโรค นะคะบอกถึงความรุนแรงของโรคหรือว่าการเจ็บป่วยนั้นๆนะคะ ทีนี้เวลาเรารักษาเนี่ยรักษาโควิดไปเมื่อกี้เราบอกว่าโควิดเนี่ยผิดปกติของระบบหายใจกับไหลเวียนระบบหายใจกับอุณหภูมิใช่ไหมคะ มันคืออะอย่างละก้า No signal เหมือนเดิม
ถ้าชีพจรเต้นเร็วก็คือแสดงว่าปกติ
เอ๊ะ มันเกิดจากอะไรอะ ไม่ดีเลยเนาะ หรือว่าตรงที่เสียบคอมนี่เจ๊งไปแล้ว แต่เมื่อตอน เช้ากาแฟหกรสแล้วก็ยังมาใช้ต่อได้ <sighs> อ่ะ เราเรียนแบบนี้โอเคไหม อ่ะ มันจะมาแล้ว <laughs> ลุ้น อาจารย์ก็เกรงใจนะมันไม่ขึ้นจอ อุตส่าห์มาเรียนในห้องแล้ว <laughs> No signal. ใครมีคอมมั้งดูอาจารย์อยากรู้ว่าถ้าเสียบคอมตัวอื่นมันจะเป็นยังไง เออ สงสัยต้องเรียนอย่างนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นห้องแป๊บนึงนะไปดูเครื่องต่อ iPad ว่ามันขึ้นหน้าจอได้ไหม